อันนี้ลองมาดูโจทย์ transient สัก2ข้อนะครับ บอกว่ามีถังขนาด 2.5 ลิตรนะครับ เริ่มต้นเนี่ยว่างเลยนะ empty นะครับ บอกว่าอยากจะเติมอันนี้ด้วยแอมโมเนียนะครับ มวล 10 กรัมนะครับ แอมโมเนียเนี่ยมาจาก ท่อส่งจ่ายนะครับ ซึ่งมันส่งไออิ่มตัว 25 องศามานะครับ ส่งแอมโมเนียที่ไออิ่มตัว 25 องศามา ทีนี้เพื่อจะเติมให้ได้ 10 กรัมอย่างว่าเนี่ย เขาต้อง cool the tank นะครับ ก็คือต้องหล่อเย็นถังอ่ะ เขาบอกว่า cool the tank อ่ะ แปลว่าถังอันนี้จะมีความร้อนสูญเสียตลอดเวลานึกออกไหมก็คือต้องมีความร้อนมี Q สูญเสียตลอดเวลา โดย เติมเข้าช้าๆ แล้วก็รักษาให้ถังกับ สิ่งที่อยู่ในถังอ่ะ มี อุณหภูมิ 30 องศาเซลเซียสคงที่ตลอดเวลานะครับ เขาให้หาอะไรนะครับ เขาให้หา final pressure นะครับ ให้หา ความดันสุดท้าย แล้วก็ heat transfer นะครับ ก็คือ ไอ้มวลที่เขาเติมเข้ามาเนี่ยต้องให้ได้จุดได้ 10 กรัมอ่ะ 10 กรัมก็คือ 0.01 ใช่ไหม 0.01 กิโลกรัมนะจับ 10 หารด้วย 1,000 ก็ได้ 0.01 กิโลกรัมนะครับ อ่ะ คือทรงของมันอ่ะมันก็ปัญหามันก็จะเป็นประมาณนี้ผมวาดเป็น single line นะคือผมวาดเป็นเส้นเส้นเดียวนะครับท่อเนี่ยวาดเป็นท่อเส้นเดียวอย่างนี้นะขี้เกียจวาดเป็นสองเส้นเป็นอะไรอย่างนี้ แล้วก็ มีถังใช่ไหมผมอาจจะวาดถังไว้ นะครับแล้วเราก็เติมเข้ามานะเติมแอมโมเนียเข้ามานะครับอาจจะมีวาล์วหัวถังอยู่นิดหน่อยนะครับ เขียนไว้โอ้ย ไม่มาวาดเป็นสี่เหลี่ยม อย่างนี้นะครับ ทีนี้ ระบบเราอ่ะก็เป็นตัวนี้แหละครับก็เป็นตัว เอานี่แล้วกันเนี่ยปริมาตรนี้ครับที่อยู่ในถังปริมาตรตรงนี้นะครับ อ่ะปริมาตรนี้เป็นระบบเรานะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะวาดแบบนี้ผมจะวาดว่าคืออันนี้เรารู้ว่ามันเป็น transient เพราะอะไรเพราะว่าเริ่มต้นในถังไม่มีอะไรเลยนะครับ แต่ว่าตอนสุดท้ายในถังจะมีแอมโมเนียอยู่10 กรัมนะครับ ฟังแค่นี้เนี่ย ก็ต้องรู้ละว่าสภาวะเริ่มต้นคือสภาวะของระบบเราอ่ะมันไม่คงที่ใช่ไหม เริ่มต้นมีมวลตอนจบเอ้ยเริ่มต้นไม่มีมวลตอนจบมีมวลนี้แปลว่ามันเป็น transient อยู่แล้วไม่ใช่ steady state นะครับ เริ่มต้นไม่มีอะไรเลยตอนหลังมีแอมโมเนียอยู่ในถังอย่างเงี้ยต้องอย่างเงี้ยต้องรู้อยู่แล้วเป็น transient process พอเป็น transient แปลว่าอะไรครับ มันจะต้องมีสองจังหวะที่เราดูละเริ่มต้นสุดท้ายอะไรเงี้ยนะครับ ผมก็เลยจะวาดรูปเป็นแบบนี้นะครับ ผมก็จะเลยจะวาดรูปว่าเป็นถังเป็นสองจังหวะเวลานะครับ เป็นจังหวะเริ่มต้นกับจังหวะสุดท้ายนะครับ นะแล้วก็นี่ก็เป็นเริ่มต้นนะครับเป็นสุดท้ายอย่าลืมนะว่ามันเป็นสัญลักษณ์ของมันอยู่นะครับเริ่มต้นสุดท้ายก็คือเลข1กับเลข2นะครับ เริ่มต้นนี่ empty เลยนะเริ่มต้น empty เลยแปลว่าอะไรครับ m 1เป็น0นะ แล้วก็ m 2นะครับ m 2อ่ะเราอยากให้มันมีอยู่10กรัมใช่ไหมอ๋อไม่เขียน10กรัมสิต้องเขียนเป็นกิโลกรัมไปเลยนะจะได้ตอนแทนค่าสมการจะได้ไม่ผิดนะครับ10กรัมก็คือ 0.1 กิโลกรัมนะครับ ตอนเริ่มต้นไม่มีอะไรเลยเพราะฉะนั้นอุณหภูมิความดันอะไรไม่มีเลยนะครับไม่มีเลยทิ้งไปเลย แล้วก็ ขาเข้าเขาบอกว่ากระบวนการทั้งหมดเนี่ยอุณหภูมิ30ตลอดเวลานะครับ ก็ แปลว่า T คือ T1 จะเขียนก็ได้นะ T1 มันก็คือ30อะนะครับ เพราะว่าเราให้มันเป็นตลอดเวลาใช่ไหม30ตลอดเวลานะครับ ทีนี้ระหว่างทางครับระหว่างทางเนี่ยไอกระบวนการที่เกิดขึ้นตรงนี้มันเกิดอะไรบ้างนะครับ เราก็ต้องดู มันจะมีการเติมแอมโมเนียเข้ามาใช่ไหมครับมันจะมีการชาร์จแอมโมเนียเข้ามานะครับ ก็จะเป็นแอมโมเนีย นะ ขาเข้านะครับ ขาเข้ามันจะเป็น เราต้องห้อย I ไว้งี้ใช่ไหมจะได้สื่อว่าเป็น I เป็น in ใช่ไหม inlet ใช่ไหม เป็น in ก็ TI เนี่ยเป็น25องศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็เป็น saturated vapor นะครับเป็น sat vapor นะครับนี่คือชาร์จทางเข้าเข้ามา แล้วระหว่างทางนี้มีไอ้นี่ด้วยนะมี ความร้อนสูญเสียนะครับผมเขียนแบบนี้แล้วกันนะ โอเคไหมเพราะเขาไม่ได้บอกว่าหุ้มฉนวนนะแถมเขาบอกชัดเจนด้วยว่ามีความร้อนสูญเสียตลอดเวลาเพื่อ รักษาอุณหภูมิให้เป็น30องศาคงที่นะครับ โอเคไหม เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย เราเห็นละนะครับเราเห็นละว่าเป็นแบบนี้ ทีนี้เราก็เริ่มไล่ครับ เริ่มไล่สมมติฐานก่อน นะครับสมมติฐานนะครับอันแรกก็เป็นระบบเปิดแน่ๆใช่ไหมเพราะว่าเราตัดขอบเขตของระบบเสร็จปุ๊บเราเห็นมวลวิ่งเข้าใช่ไหมนะขอบเขตของระบบเราเห็นมวลวิ่งเข้าต้องเป็นระบบเปิด แต่ว่าเป็นระบบเปิดที่เป็น transient นะครับ โอเคไหม แล้วก็ เราไม่คิดพลังงานจลน์พลังงานศักย์แล้วกันนะละเดลต้าพลังงานจลน์นะครับละเดลต้าพลังงานศักย์นะครับ เขาไม่ให้ข้อมูลเรามาเรารีบทิ้งเลยนะ แล้วก็ งานไม่มีเลยนะครับ W12 นะเป็น W12 นะเป็น0นะครับเพราะว่าก็ไล่ไปเลยครับ3ตัวงานเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงปริมาตรไม่มีใช่ไหมเพราะว่าถังเราอ๋อสมมุติว่าถังเป็น rigid ใช่ไหม สมมุติ เป็น rigid tank อะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ไม่มีงานยกงานหมุนใช่ไหมครับไม่มีงานไฟฟ้ามาเกี่ยวข้องนะเพราะฉะนั้นก็งานเป็นศูนย์ไปเลยนะครับ หมดไหมเนี่ย หมดแล้วนะครับ อ่ะสมการที่เกี่ยวข้องนะครับดูซิมีอะไรมั่งนะครับ สมดุลมวลนะครับสำหรับ transient process นะสมดุลมวลก็จะเป็น มวลเข้าใช่ไหมลบมวลออกใช่ไหมครับ ต้องเท่ากับมวลที่เปลี่ยนใช่ไหมมวลที่เปลี่ยนคืออะไรครับมวลสุดท้ายลบมวลเริ่มต้นนะครับ ผมจัดลดรูปไปเลยได้ไหม ผมลดรูปไปเลยได้ไหม สมดุลมวล นะผมกระเถิบมันขึ้นก่อนนะ ลดรูปนะครับก็คือมันมีแต่มวลเข้าไม่มีมวลออกถูกไหมครับ แล้วก็มีแต่มวลตอนสุดท้ายไม่มีมวลตอนเริ่มต้นนึกออกไหมครับเพราะว่ามวลตอนเริ่มต้นเขาบอก empty เลยใช่ไหมเป็นถังเปล่า เพราะฉะนั้นจากตรงนี้เนี่ยเราจะได้ว่า m เข้าก็คือมวลที่อยู่ในถังตอนสุดท้ายนั่นแหละก็คือไอ้10 กรัมนั่นแหละนะครับอ่ะเราได้แล้วนะ1อัน ถัดไปเป็นสมดุลพลังงานบ้าง สมดุลพลังงานถ้าเป็น transient process เนี่ยเราก็นิยมเขียนให้อยู่ใน รูปของปริมาณใช่ไหมครับรูปปริมาณก็คือพลังงานเข้านะครับเข้ามาในรูปความร้อนกับเข้ามากับมวลนะครับ เวลาออกนะครับก็ออกไปกับมวลนะครับ แล้วก็ออกไปในรูปของงานนะครับ ต้องเท่ากับพลังงานภายในระบบที่เปลี่ยนใช่ไหมพลังงานภายในระบบที่เปลี่ยนก็คือ มวลตอนสุดท้ายลบมวลตอนพลังงานตอนสุดท้ายลบพลังงานตอนเริ่มต้นนะครับ พลังงานตอนสุดท้ายก็คือ m2 u2 นะครับ พลังงานตอนเริ่มต้นก็คือ m1 u1 นะครับ แล้วเราก็ลดรูปเลยนะ ก็Q นี่เราตัดไม่ได้นะครับ เพราะว่า Q เขาไม่ได้บอกเรานะ งานเนี่ยไม่มีแน่ๆอันนี้ตัดได้นะครับ แล้วก็เฮ้ยแล้วเขาถามอะไรนะโจทย์เนี่ย ถาม pressure reach before ใช่ไหมอ๋อเดี๋ยวผมลืมเขียนเป็นท่อนหนึ่งก็คือ P สุดท้ายใช่ไหม ก่อนที่จะปิดวาล์ว แล้วก็ heat transfer เนี่ย Q loss เนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ อ่ะโอเคมี2ตัว ตัดต่อนะครับ ตอนเริ่มต้นไม่มีมวลเลยใช่ไหมครับตอนเริ่มต้นไม่มีมวลเลยเทอมนี้หายไปเลยนะครับมีแต่มวลเข้าไม่มีมวลออกนะครับเทอมนี้หายไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็เหลือแค่ heat loss ใช่ไหม เท่ากับ อะไรนะ ผมย้ายไปเลยได้ไหมเนี่ยเอา m2 u2 นะครับ ลบด้วย mihi แต่ว่าจากสมดุลมวลใช่ไหม จากสมดุลมวลเนี่ยเรารู้ว่า เนี่ย เรารู้ว่า mi กับ m2 นั้นมันอันเดียวกันนะครับผมก็ดึงออกไปเลยได้ไหม ผมก็จะได้ว่า q12 นะ จะเท่ากับ ผมใช้ m2 แล้วกันนะไอ้10 กรัมนั่นแหละนะครับเท่ากับ u2 เนาะลบด้วยhi นะครับ เอาละทีนี้จะเริ่มไป คำนวณละนะครับ